สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางกร่างจังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้ทีมช่างก็ได้เชื่อมเชื่อมแข็งบันไดนะคะ ขึ้นลงของปะรำนะคะ ทั้งสองฝั่ง ก็ได้ประกอบเอาไว้แล้วนะคะนี่บันได เตรียมงานกฐินวัดบางกร่าง จังหวัดนนทบุรีในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ อันนี้ก็คือช่างหมูนะคะ ช่างน้อยก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะคะ ส่วนตรงนู้นก็คือช่างเอนะคะกำลังเจียเหล็กที่ยกพื้นขึ้นนะคะ เพื่อที่จะวางแผ่นสมาร์ทบอร์ดค่ะ เจียเสร็จที่ช่างก็จะทาสีนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเอาบันไดมาวางซ้ายขวาขึ้นลงนะคะทางซ้ายขวา